ที่มาที่ไปของเทศกาลเจนนี่และปรากฏการณ์ไลฟ์สด100 ล้าน เรื่องเริ่มจากจุดแตกหักดราม่าครอบครัว ที่เกิดขึ้นระหว่างเจนนี่กับแม่เกดถูกสังคมจับจ้องถูกวิจารณ์ วันหนึ่งเธอเลือกขึ้นไลฟ์สดเล่าเรื่องราวที่ค้างในใจทั้งหมด และจังหวะนั้นเองคนดูค้า300,000 คนยังไม่หนีไปไหน เธอถามเสียงสั่นว่าหนูขายของได้ไหมคะพี่ คนดูตอบได้ จึงเกิดเทศกาลเจนนี่ไลฟ์สดแบบมาราธอนบนแพลตฟอร์ม TikTok ใช้เวลาเป็นวัน หลายวันติดต่อกัน ในวันที่ 4 เธอทุบสถิติยอดขายรวมทุกแบรนด์ 126 ล้านบาท ภายในวันเดียว ยอดขายสะสม 4 วันเกิน 200 ล้านบาท
แบรนด์ดาราอินฟลูเอนเซอร์แห่เข้าคิวขอไลฟ์กับเธอ กลายเป็นมหกรรม เทศกาลเจนนี่ ที่แบรนด์ไม่กล้าพลาดโอกาส ในรายการโหนกระแส เธอประกาศว่าโอน 3 ล้านบาทให้แม่ เป็นการเคลียร์ใจเพื่อจบเรื่องที่คาราคาซังมานาน และเธอไม่ได้แค่พูดเล่น เธอวางแผนใหญ่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ จะมี Passive Income ให้เงินทำงานให้เธอ และเธอฝันว่าเรื่องชีวิตการขายของเธอจะกลายเป็นภาพยนตร์
ถอดบทเรียนสำคัญ ปรากฏการณ์ Perfect Storm บทเรียนใหม่ของนักการตลาด ทุกวันนี้ถ้าอยากปังแค่มีสินค้าดียังไม่พอ คุณต้องรู้จักการรวมตัวของหลายแรงกระตุ้น จนมันปะทะเกิดเป็นพายุโอกาส ในกรณีเทศกาลเจนนี่ เราเห็นองค์ประกอบ 5 ตัวที่มาบรรจบกัน และกลายเป็น Perfect Storm ทางการตลาด
ความสนใจของสังคม ถูกสายตาจับจ้องเธอ ดราม่าที่ถูกพูดถึงในทุกวง ตั้งแต่เรื่องครอบครัว เรื่องหนี้ เรื่องสัมพันธ์ทำให้คนไม่อาจละสายตาได้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เหตุการณ์ชั่วคราว แต่เป็นดราม่าที่เก็บสะสมมา เรื่องที่ค้างอยู่คำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ ความสงสัยที่ยังไม่จาง เมื่อนำออกมาในเวลาที่ใช่ คนจึงรอฟังคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ จังหวะช่วงเวลาที่เหมาะ ช่วงที่คนพร้อมทั้งอารมณ์และการตัดสินใจ วันโปรโมชั่น วันขายหนัก วันคนเปิดแอปมาก ให้พลังของช่วงเวลาแรง ช่วยผลักยอดให้พุ่ง ความจริงใจไม่ใช่แค่พูดให้สวย แต่เปิดใจให้เห็น เปิดแผนธุรกิจ แสดงค่าตัว แสดงวิธีคิด ผู้ชมเห็นว่าเธอไม่ปิดบัง จึงเกิดความเชื่อใจอย่างแท้จริง แพลตฟอร์มอย่าง TikTok ชอบคอนเทนต์ real สด ใหม่ จริง และผู้ชมในยุคนี้ก็กลัวตกกระแส กลัวไม่ได้มีส่วนร่วม กลัวว่าถ้าไม่ดูตอนนี้จะพลาดสิ่งที่คนอื่นกำลังได้ เมื่อแรงทั้ง 5 สิ่งนี้มาปะทะรวมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมดา มันคือโอกาส โอกาสที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ใครจับจังหวะได้ ก็สามารถเขียนบทใหม่ในโลกการตลาดได้
ถอดวิธีคิดและกลยุทธ์ของเจนนี่ที่ทำให้ไลฟ์มาราธอนขายทะลุ100 ล้าน เปิดตัวจากความจริงใจ เธอเล่าเต็มไม่กัก เมื่อคนดูยังไม่หนีรีบปรับ ขายของเลยไม่มีรอ ตั้งเรทใหม่ แบรนด์ละ 10 นาทีราคา 50,000 บาท พร้อมการันตี 1,000 ออเดอร์ บวกส่วนแบ่งเพิ่ม 50 บาทต่อออเดอร์
แบรนด์ธรรมดา คุยผ่านวิดีโอคอล ดาราหรืออินฟลูเชิญมาที่บ้านเพื่อสร้างพลังดึงดูด ใช้คนดังเป็นแม่เหล็กดึงคนดู แบรนด์เล็กได้โอกาสขึ้นคิวจากพลังนั้น
ต่อยอดคอนเทนต์ ตัดคลิปไลฟ์ย้อนหลัง ไม่ปล่อยให้โอกาสจบในชั่วโมงเดียว เคารพผู้ชมไม่ขายแข่งจนอึดอัด ให้ความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ทานน้ำใจมาปักตะกร้า รับความเสี่ยงเรื่องออเดอร์ยกเลิก แต่มั่นใจว่ามูลค่าที่ได้จากยอดวิว และการต่อยอดจะชดเชยได้ ใช้ทีมเวิร์กให้คนช่วยเติมจังหวะให้ไลฟ์ active เช่น บูม หมูทะ Mindset ทุกดราม่าเปลี่ยนเป็นโอกาสได้เสมอ
Decode News ย่อยประเด็นใหญ่ให้เข้าใจในไม่กี่นาทีสำหรับคนมีเวลาน้อยแต่ไม่อยากตกข่าว กด Subscribe แล้วมาคุยกับใครก็รู้เรื่องกับเรา